หนึ่งเทคนิคแย่งลูกตาขายบ้านได้ไวทันที คุณรู้อยู่แล้วว่าเวลาที่เราอยากจะโพสต์ขายบ้านในโลกออนไลน์ในสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆค่ะ มันต้องลงรูปมันต้องเขียนโพสต์แต่จะทำยังไงให้คนติดต่อมาซื้อกับคุณครูฝนเคยบอกไปในไลฟ์คุณต้องทำรูปให้สวย ปัญหาคือแล้วถ้าหนูทำไม่สวยล่ะคะ จะทำยังไงแบบไหนเรียกว่าสวยยังไม่รู้เลย เทคนิคง่ายๆเลยค่ะ คุณดูจากตัวเอง เวลาคุณยกมือถือมาถ่ายรูปหน้าคุณ ถ้าหน้าคุณมืดคุณสวยไหม ถ้าคุณหน้าเดิมเหมือนเดิมหมด คุณเอาไฟส่องปรับแสงนิดนึงหน้าคุณสว่าง คุณสวยขึ้นไหม สวยขึ้น ดังนั้นเทคนิคสำคัญที่ทำให้บ้านขายออกได้ไว มีคนสนใจแย่งลูกตาคนนั่นก็คือ ภาพที่คุณลง ต่อให้คุณถ่ายมุมดีไม่ดี ขออย่างเดียว อย่าหน้ามืด อย่ามืด แค่นั้นเองค่ะ ไม่มืดก็ดีขึ้นกว่าเดิมต้องเยอะถมเทแล้ว สรุปเทคนิคที่ทำให้คุณเห็นได้ไวคือ ไปเพิ่มแสงซะ ภาพที่คุณนำเสนอมันมืดหรือเปล่า ไปลองดูของตัวเอง ถ้ามืดรีบไปปรับแสงใหม่ รีบไปถ่ายใหม่ให้มันสว่าง เพียงเท่านี้ก็จะทำให้เพิ่มโอกาสในการขายได้ง่ายขึ้นเยอะแล้วค่ะ ยังมีเทคนิคอีกมากมายนะคะ ที่จะเป็นทั้งเทคนิคและแท็กติกในการที่จะทำให้บ้านขายได้ไวในสเกลใหญ่ ๆ ด้วย ถ้าคุณสนใจแล้วทักแอดมินบอกเขาว่าขอรายละเอียดคอร์สสุดยอดนักขายขยายตัวบนโลกออนไลน์ครูฝนได้เตรียมไว้เสิร์ฟพวกคุณแล้วค่ะ